แต่บางคนเขาเขารีบปาดน้ำตาให้เร็วที่สุดแต่เขาเขาเชื่อว่าโลกข้างหน้ามันยังใสอยู่
มันยังใสอยู่
มันใสอยู่แต่บางคนไม่เชื่อว่าโลกมันใสเพราะเพราะก็ไม่ยอมปาดน้ำตาเสียทีเนี่ยเวลาเดินลงบันไดเนี่ยพระอาจารย์นึกถึง ชีวิตช่วงขาลง ขาลงเนี่ยบางคนนะเดินเดินไปแล้วมันสะดุดมันเหยียบชายจีวรตัวเองแล้วแบบ ขมำไปเลยก็มีนะ
ครับ
แต่บางคนนะช่วงขาลงของเขาเนี่ย คือเช่นว่าทำธุรกิจอะไรแล้วชีวิตมันมันย่ำแย่เหลือเกินแต่พอล้มลงปุ๊บเนี่ยเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ที่คำโบราณว่าไงนะ ตกกระได พลอยกระโจน
พลอยกระโจน
เห็นไหมเวลาพอตกบันไดปุ๊บเหยียบปุ๊บก็หาจังหวะนี้แล้วก็แล้วก็กระโดดไปได้ไกลกว่าคนอื่นก็มี
จังหวะ ครับ
ผมเห็นในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนที่ธุรกิจเขาล้มละลายต่างๆเหล่านี้แต่สุดท้ายมันเกิดธุรกิจตัวใหม่ของเขาอะ
ครับ
เนาะเช่นว่าเขาไปขายแมสขายอะไรแล้วมันก็ต่อยอดจากแมสจากแอลกอฮอล์ไปเป็นอย่างอื่นได้
ครับ
คือคนบางคนน่ะ จนก็จนไม่นานจริงๆนะ
ครับ
ล้มก็ล้มไม่เจ็บคือจังหวะเขาดีอะ
ครับ
จังหวะเขาดีสปริงข้อเท้าเขาดีมันเลยทำให้ม้วนตัวไปได้
มัน ให้ม้วนตัวลงไปได้
เนี่ยจังหวะการลงนะเวลาเราเดินลงจากโบสถ์พระอาจารย์ก็เลยเห็นข้อคิดว่า งั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตคนน่ะมันจะต้องล้มกันอีกกี่ครั้ง ผมไม่เชื่อว่าไวรัสโควิดมันจะเป็นไวรัสตัวสุดท้าย
ครับ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าวิกฤตของเศรษฐกิจโลกอะไรต่างๆมันจะเป็นวิกฤตสุดท้ายมันมันต้องมีวิกฤตมาอีกมี โรคภัยไข้เจ็บมาเรื่อยๆ แต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับ เราจะเอาไอ้เหตุการณ์จากอดีตมาสอนใจว่าเวลาถ้าล้มครั้งต่อไปมันจะล้มยังไงให้มันเข้าท่าเข้าทางหน่อย
ครับ
ล้มยังไงให้มันมีเทคนิคในการล้มหน่อยมัน
ลงยังไงให้ไม่เจ็บ
ใช่มันอาศัยจังหวะการล้มเนี่ยแล้วก็โดดไปได้ไกลกว่าเขาแต่บางคนทุกวันนี้โควิดไปแล้วก็ยังนั่งร้องไห้ไม่จบไม่สิ้นอยู่ อันนี้ก็คือความน่ากลัวแหละว่า เมื่อไหร่จะหยุดร้องไห้สักที มันก็เลยเวลาร้องไห้เนี่ยก็สังเกตเห็นนะว่ามันทำให้เรามองข้างหน้าเนี่ยไม่ค่อยชัดเพราะน้ำตามันมันเป็นม่านบังจนกระทั่งมามองโลกไม่สวยเลย แต่บางคนเขาเขารีบปาดน้ำตาให้เร็วที่สุดแต่เขาเขาเชื่อว่าโลกข้างหน้ามันยังใสอยู่
มันยังใสอยู่
มันใสอยู่แต่บางคนไม่เชื่อว่าโลกมันใสเพราะเพราะก็ไม่ยอมปาดน้ำตาสักทีจมปลักอยู่กับความคิดเดิมๆอยู่กับอดีตนานไปหน่อย
ยังอยู่กับอดีต
เนาะงั้นลงเนี่ย ก็อันนี้งั้นเรามีพระผู้เฒ่าอยู่ในวัดก็ต้องระวังเนาะเดี๋ยวหลวงหลวงหลวงพ่อจะล้ม
ใช่ครับ
นะครับขอบคุณครับที่ได้มีโอกาสได้พบกัน
ครับนมัสการขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ วันนี้ได้รับนิมนต์มาบรรยายธรรมที่จังหวัดตรัง จากเจ้าอาวาสวัดแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดตรัง งานวันกตัญญูบูรพาจารย์ ได้เจอคนดี คนดี ที่เป็นทั้งโยมและเป็นทั้งพระ ได้เจอคนดี ได้เห็นสมณะ ที่บางครั้งสมณะ อาจจะไม่ได้ทรงไว้ ซึ่งเครื่องแบบคือผ้ากาสาวพัส เจอโยมหลายคน ที่พอจะรู้สึกและสัมผัสได้ว่า ญาติโยมบางคน เมื่อเราเห็นก็เป็นมงคล เพราะโยมกำลังเป็นผู้เสียสละ โยมสละหลายๆอย่าง สละความเห็นแก่ตัว สละทิฏฐิมานะ สละความรู้สึกว่านั่นนี่เป็นของเรา การได้เห็นโยมแม้บางครั้งจะไม่ได้สวมเครื่องแบบของพระ แต่การที่โยมกำลังเสียสละกำลังเป็นผู้ฝึกตน กำลังอ่อนน้อมถ่อมตน กำลังเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอริยมรรคมีองค์แปด ก็ชื่อได้ว่ามีความเป็นสมณะเป็นนักบวชนอกเครื่องแบบ ดังนั้นการที่ได้เจอคนดีทั้งที่เป็นโยมทั้งที่เป็นพระ ก็นับว่าเป็นมงคล คำว่าเป็นมงคล ก็หมายความว่าเราได้มีแรงบันดาลใจ เราได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาก็เป็นเรื่องถูกแล้ว เป็นการยืนยันในใจของตัวเองว่าเราได้ทำถูกแล้ว และยิ่งจะเป็นแรงบันดาลใจต่อไปว่าเรายิ่งจะต้องทำให้มากขึ้น ต้องเสียสละให้มากขึ้น ต้องลดทิฏฐิมานะความเห็นแก่ตัวให้มากขึ้น มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมบ้านของท่านชวนหลีกภัย ทั้งพี่ชาย น้องชายของท่านชวน ก็ได้ให้การต้อนรับได้พูดคุยปราศัยทักทาย อายุ เก้าสิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังดูสุขภาพทั้งกายและใจก็ดี ทุกอย่างไม่เที่ยง เวลากำลังไหลไปเลื่อนไป ทุกๆเส้นทางกำลังบอกเราว่า นะเราทุกคนกำลังมีชีวิตที่บ่ายคล้อย เวลาชีวิตเหลือน้อย ได้กราบหลวงปู่ครูบาอาจารย์สมเด็จจังหวัดตรังอายุ เก้าสิบหก ปี และหลวงปู่อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี เป็นมงคลเหลือเกิน ที่ได้เจอทั้งพระดีโยมดี เราจะได้ใช้ชีวิตให้เป็นมงคล ตามคนที่เป็นมงคลที่เราได้เจอ เพื่อชีวิตที่เป็นมงคลของเราสืบไป ขออนุโมทนาบุญแหมบังเอิญผ่านมาเห็นปิ่นโตใหญ่ยักษ์ดีเหลือเกิน เนี่ยพระอาจารย์นึกถึงเวลาพอพ่อแม่เรามาทำบุญตอนที่เราบวชใหม่ๆอ่ะเรารู้เลยว่าในปิ่นโตแต่ละชั้นเนี่ยมีแต่กับข้าวที่เราพระลูกชายชอบทั้งนั้นเลย พระอาจารย์พอเวลาเราดูถึงเรื่องของสังฆทาน สังฆทานเนี่ยจะต้องเป็นการถวายที่ไม่จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใด จึงจะเป็นเป็นทานที่มีอานิสงส์มาก แล้วถ้าหากว่าพ่อแม่เนี่ยพยายามทำอาหารมาอันนี้ลูกชายเราชอบพระลูกชายชอบพระลูกชายชอบ แต่ละอย่างมีแต่พระลูกชายชอบคือจิตเนี่ยมันมุ่งไปแต่พระลูกชายอย่างเดียว อย่างนี้อานิสงส์ที่พ่อแม่จะได้รับจากการให้ทานเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอานิสงส์มากเท่ากับการที่ ตั้งใจไว้ว่า อาหารเนี่ย มันจะต้องไปเป็นของภิกษุไม่เจาะจงรูปหนึ่งรูปใด ต่อให้เจาะจงไปที่ลูกชายเพราะเรารักลูกเราอะนะ ก็ยังไม่ได้ถือว่าจะเป็นบุญที่ใหญ่กว่าการที่เราไม่ได้ไม่ได้มุ่งไปที่พระลูกชายเราแต่เราพยายามนึกถึงว่าอาหารอันเนี้ยไม่เป็นเบาหวานอันเนี้ยไม่เป็นไขมันอันนี้ไม่เป็นเกาต์ไม่เป็นโรคหัวใจไม่เป็นอะไรต่างๆที่จะเป็นโทษเป็นภัยกับพระอะนะ ถ้าเราตั้งใจไว้แบบนี้นะ ลูกเราก็ได้รับประโยชน์พระรูปอื่นก็ได้รับประโยชน์ นะเห็นปิ่นโตแล้วก็ได้ข้อคิดว่า ถ้าทำบุญทำทานเมื่อไรก็ให้นึกถึง ประโยชน์ที่จะเกิดกับสุขภาพของพระไม่เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเลย แต่ถ้ามุ่งไปที่ลูกชายก็จริงอยู่ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกที่บวชเป็นพระ ก็ก็ใช่ก็ได้ประโยชน์แต่ว่าประโยชน์จะกว้างกว่าถ้าเราถวายเป็นสังฆทานไม่เจาะจงรูปหนึ่งรูปใดและมุ่งไปว่า ให้เป็นสุขภาพดีต่อพระ และเราทำสิ่งนี้ก็เพื่อสละทรัพย์ของเราออกไปในรูปของอาหาร สละออกไปด้วยความไม่เสียดายไม่อาลัยอาวรณ์ นะก็จะมีอานิสงส์มาก กลัวกลัวเรื่องหุ่นอยู่เหมือนกันแต่ก็ <laughs> ท่านก็พยายามลดอยู่แล้ว <laughs> นะบางทีอาหารจังหวัดตรังก็ รสชาติดีเนาะก็เลยทำให้บางที ก็เลยทำให้พระรู้สึกว่าฉันได้เยอะหน่อย นะอนุโมทนาบุญกับข้อคิดดีๆ